เรารายงานความคืบหน้าการค้นหากำลังพลเรือหลวงสุโขทัยหน่อยนะคะ ยังต้องตามหาอีก 8 นาย
ครับ
ซึ่งเมื่อวานโฆษกกองทัพเรือเนี่ยนะคะ บอกว่านอกจากจะมีการลาดตระเวนบนผิวน้ำและพื้นที่ตามแนวชายฝั่งแล้วเนี่ยเรือหลวงบางระจันค่ะ ก็กำหนดตำบลที่ใต้น้ำแล้วก็ติดตั้งทุ่นลอยบริเวณเรือหลวงสุโขทัยเป็นการซ่อมแซมใหม่หลังจากที่หลุดหายไป เพราะว่าการทำประมงนะคะ
ส่วนทางด้านผู้บัญชาการทหารเรือพลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์นะครับท่านบอกว่ากองทัพเรือขอสนับสนุนแนวทางในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยและก็ขอบคุณทุกๆหน่วยงานที่เข้ามาช่วยเหลืออย่างเต็มกำลังเต็มความสามารถตอนนี้เราก็มีความหวังนะก็อาจจะมีกำลังพลบางนายที่อาจจะรอดชีวิตก็ได้แม้ว่าเหตุการณ์นี้จะผ่านมามากกว่า1สัปดาห์แล้วก็ตาม
ค่ะยังคงเหลือผู้สูญหายอีก 8 นาย แล้วก็ยังคงตามหากันอยู่นะคะ ทางกองทัพเรือแล้วก็ทางหน่วยงานอื่นๆที่ร่วมกันเนี่ยค่ะ
เอาใจช่วยนะครับ